สวัสดีนะคะเพื่อนทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวไป Monster High ตัวใหม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่เราแกะกล่องแล้วคือแบบเราตื่นเต้นไงเราไม่ได้รีวิวนะคะ โอเคก็ไปดูตัว Gigi กันก่อน Gigi ก็จะเป็นรุ่น Scare Master นะ จะมีอุปกรณ์ให้เยอะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นหวีนะ โอเค แล้วก็จะมีกระเป๋า กระเป๋าสามารถเปิดได้ด้วย ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ของตัวจีจี้ เราซื้อเป็นกล่องนะ อืม นะครับ เปิดได้จากร้าน Beginning Stories นะครับ ใน ไอ จี นะ ก็จะมีแฟ้มมาให้ด้วย อุ้ย ขออภัยนะครับ มันสามารถเปิดได้ด้วย นะ อุ้ย นี่นะ โอเค น่ารักมากเลยนะครับ นี่นะ โอเค ก็จะมี
เราเดินทางครับ
ไดอารี่ให้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปอ่านทีหลังนะครับ Gigi Grant รองเท้าก็เป็นแบบนี้นะ
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
มีถุงน่อง มีกระโปรง มีเข็มขัด มีเสื้อ แล้วก็มีแขนเสื้อลายสองสี มีผมสีชมพูเข้มกับสีพีช
ก็ค่อนข้างปลอด
ปากสีมิ้นท์ แล้วก็มีตาสีมิ้นท์นะครับ แล้วก็มีต่างหูด้วย
ที่อยู่รอบๆตัวเรา
โอเค
เกษตรกรรม
โอเค สำหรับไดอารี่ก็จะมีเป็นแบบนี้นะ Gigi Grant นะครับ แล้วก็เป็นประวัติ
เป็นการเดินทางอย่าง
นี่นะ
นะครับจากคราวที่แล้วเนี่ยครับ
Monster
ลงสู่ทะเลกันนะครับ
Parents ก็คือ The Genie นะครับ
เขา
โอเค แล้วก็เป็นไดอารี่เกี่ยวกับว่าเธอไปโรงเรียนวันหนึ่งเธอทำอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้ แต่ละวันเธอทำอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ
ไปยัง
โอเค นี่นะ แล้วก็เป็นผังโรงเรียนนะครับ
สู่ทะเลครับ
โอเคนะ
คุณภาพของน้ำทะเล
โอเค
น้ำที่ปล่อยออกสู่ทะเลเหมือนกันครับ
โอเค ไปดูกูเลียกันเลย สำหรับกูเลียนะครับ เราซื้อแยกนะครับ จากคลีโอนะครับ เป็นรุ่น Mad Science หรือรุ่น Classroom Science อะไรสักอย่างนะครับ ที่จริงกล่องรวมคู่เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จากร้าน Pony ที่ X Shop นะ แล้วซื้อแยกแล้วก็ซื้อ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ แค่กูเลีย เพราะว่ากล่องนั้นไม่ไม่ได้ซื้ออ่ะ โอเค ก็จะมีแว่นตามาให้กูเลียนะ มีต่างหู เป็นรุ่นคล้ายๆกับตารางธาตุอะ พวกธาตุอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีที่คาดผมเป็นรูปสมอง มีผมสี สีฟ้ากับน้ำเงินไฮไลท์นะ อุ้ย ก็จะมีชุดเป็นตารางธาตุ รูปตารางธาตุ มีกำไล มีเสื้อโค้ชให้เป็นลายสมองด้วย โอเค ก็จะมีโบหูกระต่ายนะ ตรงนี้ ก็จะมีผิวสีเทา ส่วนจีจี้เป็นผิวสีชมพูนะครับ มีลายด้วย ก็จะมีปากสีแดงตาสีน้ำเงินนะ ก็จะมีรองเท้าเป็นรูปแบบนี้ สมองเหมือนกัน เพราะเป็นซอมบี้นะ
ที่นี่เนี่ยครับ หัวหน้าว่าจะอาจจะเป็นหัวหน้าอยู่ที่นี่ครับ
โอเค
ครับสิบสองปีแล้วครับสิบสองปีแล้ว
ก็จะมีรูปหัวกะโหลกใส่แว่นตาด้วย มี stand มาให้นะ โอเคสำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีหวีหนึ่งอันนะ ไม่มีไดอารี่นะพอซื้อแยกก็จะมีอุปกรณ์ของกูเลีย เป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์อะนะ
นี่แน่นอนครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
เนี่ย นะแล้วก็จะมีพวกบีกเกอร์ เปิดฝาได้ ฝาเปิดได้แล้วนะ โอเค เปิดปิดได้เนี่ย
พื้นที่บึงทั้งหมดเนี่ยนะสาม
นะครับ
แปดร้อยเจ็ด
โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ คลิปนี้ไม่ดีไงแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์และแชร์คลิปให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย